ยิงนะ ยิงเลย
ยิง ยิงยิงยิง ยิง ยิงสีเขียว
อืม
ยิงจิ้งจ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 ง จิ้งจิ้งจงจิ้ง
มันดังติ้งต่องเหรอ
เอาจิ้งจงมาเหรอ
มัว
เอาพี่หลอกหนูนี่ไงพี่หลอก พี่อะไรนะ
ผีหลอกทำไง
พี่อะไรนะ
อ่า
อันนี้
อืม
สองตัว
มันตั้งสองตัวเหรอ
เพียง
โอ้ยน้ำลายกระเด็น
เลย ไอเดี๋ยวเพียงเพียงเลย
อืม
เพียงระเบิดเลย
อืมเจ๊ระเบิดเหรอ
ตายเลยเหรอ
อืมตายเลย
ทิ้งเข้ามาเหรอ
อืม
ก็กันนี้
อืม
อันนี้อันนี้ก็นี้
เอออันนี้ใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
เออ
อันนี้
อ้าว
มากัน เอาพัง ก็พัง เจ็บตาย
ระเบิดฝ่า
บอด บอด จุง นี่ไง
ตุ้ม
นี่ไงนะ
อืม
ไอ้นี้
อืม
บ้านนี้เหมือนกัน
อืมเหมือนกันเหรอ
ไม่
ไม่เหมือนอ้าวตกลงเหมือนไม่เหมือน
นี่อันนี้ ไม่เหมือน
อ๋อไม่เหมือนโอเค
ไม่เอา
เอาเอาไม่เอา
เหมือนกัน
เออเหมือนกัน
ไอ้นะ
เออ เหมือนกันไหมล่ะ
เหมือนกันนี่ปุ้ง ปุ้งปุ้งกัน
เออเหมือนกันเหมือนกัน
บอดกัน
เออระเบิด
บอดจึง
เออ
เดี๋ยว
อืม กินอะไรนะกิน
กินนะ ไปกิน กินเกี๊ยวนะ
กิน กินเผือก
กินผู้บอก
กินยังไง
กินไง
ไหนทำท่าดิมันกินยังไง อ๋อทำงี้เหรอ มันกินอย่างนี้เหรอ โอ้โห <laughs> เดี๋ยวหูฟังหลุด
น้องมาฟ้าอยู่เอา นี่
เร็ว
มะพร้าวช่วย ชุดดิ้งหน่อยเฮ้
ๆอืม
อะไร
อืม
ใจอะไร อะไร อุ้ย อุ้ย หนึ่ง เอ้ย
ชนะแล้ว
ชนะ
ชนะ
แล้ว
ชนะแล้ว
ชนะ
เย่หอมแก้ม
เอาใหม่